คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast ใกล้ถึงวันวาเลนไทน์แล้วนะครับ วันแห่งความรักที่เราทุกคนต่างก็หวังว่าจะได้พบกับความรักที่แท้จริง หรือรักแท้นะครับ มีใครได้พบรักแท้แล้วบ้างหรือยังครับ มีใครเคยเจอรักแท้บ้างไหมครับ ลองเขียนมาเล่าให้ผมฟังหน่อยนะครับ ใต้คอมเมนต์ก็ได้ หรือส่งมาให้ผมอ่านทางเพจ CGNTV Thai หน่อยนะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องราวของทุกๆคนจะต้องน่าสนใจมากแน่ๆเลยครับ เมื่อถึงเดือนแห่งความรัก เมื่อพูดถึงความรักแท้ แน่นอนครับ เราคริสเตียนท่องกันได้เป็นอย่างดีเลยใช่ไหมครับ ความรักนั้นก็อดทนนานและกระทำคุณให้ ความรัก ความหวัง กำลังใจ แต่ความรักใหญ่ที่สุด จากหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามใช่ไหมครับ แต่วันนี้ผมมีพระคัมภีร์อีกข้อหนึ่งที่อยากชวนเรามาใคร่ครวญร่วมกันก่อนนอนในคืนนี้ ที่อาจจะเป็นการสรุปเรื่องราวในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามให้เหลือเพียงสั้นๆข้อเดียวก็ได้นะครับ พระคัมภีร์ตอนนี้อยู่ในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สี่ข้อที่แปดครับ บอกว่า เหนือสิ่งอื่นใดก็คือจงรักกันและกันให้มาก เพราะความรักให้อภัยบาปมากมายได้ อีกครั้งนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดจงรักกันและกันให้มาก เพราะความรักให้อภัยบาปมากมายได้ ที่ผ่านมาเราท่องกันมาตลอดนะครับ ความรักนั้นก็อดทนนาน จงรักเพื่อนบ้าน จงรักศัตรูของท่าน แต่วันนี้พระธรรมข้อนี้สรุปว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ จงรักกันและกัน นั่นคือไม่ว่าใครก็ตามครับ จงรักเขาด้วยความรักของพระเจ้า เพราะเมื่อเรารักเขา เราก็พร้อมที่จะให้อภัยบาปทุกอย่างได้ หรือทุกอย่างที่เขาทำต่อเราได้ เพราะครั้งหนึ่งเราเองก็เคยเป็นคนบาปที่ทำผิดพลาดและได้รับความรักจากพระเจ้า ได้รับการอภัยจากพระเจ้า เราจึงเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ ฉะนั้นเมื่อเราเรียนรู้จักความรักจากพระเจ้าแล้ว ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ที่เราจะนำมาส่งต่อและรู้จักที่จะให้อภัยผู้อื่นด้วยเช่นกัน ผมเชื่อว่านั่นคือน้ำพระทัยของพระเจ้าที่อยากให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของเราครับ และการยอมอภัยให้กับผู้ที่ทำร้ายเราหรือสร้างความเจ็บปวดให้กับเรานั่นแหละครับ ที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของรักแท้ พระเจ้าได้ทรงสำแดงความรักแท้ที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์แก่เราแล้วนะครับ คือการที่พระองค์ทรงส่งพระเยซูลงมาตายเพื่อไถ่บาป เพื่ออภัยบาปผิดทั้งหมดที่เราทำต่อพระองค์ พระองค์ไม่ได้ส่งพระเยซูลงมาตอนที่เรายังเป็นผู้ชอบธรรมนะครับ แต่พระองค์ส่งลงมาตั้งแต่เมื่อเรายังเป็นคนบาปอยู่เลยนะครับ นี่แหละครับ คือรักแท้ที่พระเจ้ามอบให้กับเรา สอนเราและคาดหวังว่าเราจะทำเช่นเดียวกันนี้ต่อผู้อื่น คุณอาจจะไม่ได้ถึงกับต้องวิ่งออกไปรับกระสุนแทนผู้อื่นหรือกระโดดผลักเขาให้พ้นจากการถูกรถชนเพื่อจะแสดงความรักแท้ก็ได้ครับ เพราะการกระทำที่ยิ่งใหญ่ที่แสดงถึงความรักแท้ที่พระเจ้าอยากให้เราจดจ่อและทำตาม คือการให้อภัยแก่ผู้ที่ทำร้าย อภัยให้กับคนที่ทำให้เราเจ็บปวดหัวใจ และรักเขาในแบบที่พระเจ้าสอนให้เรารักครับ ดังนั้น ความรักที่คุณกำลังมีให้กับผู้ที่อยู่ตรงหน้าหรือต่อใครก็ตาม ถ้าคุณอยากรู้ว่านั่นเป็นรักแท้หรือไม่ ผมอยากให้คุณลองหลับตาลงและนึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมาในอดีตที่เขานั้นกระทำต่อคุณ การกลั่นแกล้งคำด่าความเจ็บปวดที่เขาทำต่อคุณ ที่คุณยังไม่เคยให้อภัยเขา และให้คุณจดจำไว้ว่า จงรักกันและกันเพราะความรักให้อภัยบาปมากมายได้ หากในวันนี้คุณพร้อมแล้วนะครับที่จะให้อภัยเขา หากคุณอยากที่จะมีรักแท้ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประทานให้คุณแล้วผ่านทางพระเยซู หากคุณพร้อมแล้วที่จะให้พระเจ้าเปลี่ยนหัวใจของคุณใหม่ ที่จะเป็นคนที่มีความรักของพระเจ้าเต็มล้นอยู่ในหัวใจ หากคุณพร้อมแล้ว ที่จะให้อภัยใครก็ตามที่เคยทำร้ายคุณ ขอให้คุณอธิษฐานตามผมนะครับ และขอให้คุณเปลี่ยนจากคำว่าเราเป็นชื่อของคุณเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาอธิษฐานไปด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้า เราขอบพระคุณพระองค์ สำหรับรักแท้ ที่พระองค์ ได้ประทานมาให้เรา ผ่านทางโลหิต ของพระเยซูคริสต์ ที่ได้ลงมาตาย เพื่อชดใช้และอภัย ความบาปทั้งสิ้นของเรา พระเจ้า ในเวลานี้ เรายังมีเรื่องราว ความเจ็บปวดมากมาย ที่เราแบกไว้ในใจตลอดมา ที่เรายังไม่เคยให้อภัยได้ มีดังนี้ ในตรงนี้นะครับผมขอให้คุณกดพอสและทูลกับพระเจ้าถึงทุกเรื่องที่คุณยังไม่เคยให้อภัยความเจ็บปวดทั้งหมดที่คุณเคยถูกกระทำมาขอให้คุณทูลกับพระองค์ทุกอย่างเลยนะครับเมื่อคุณทูลบอกจนหมดแล้วให้คุณกดเล่นต่อเพื่ออธิษฐานร่วมกับผมต่อไปได้เลยนะครับ พระเจ้า เราขอยุติความเจ็บปวดทั้งสิ้น ที่เราได้ทูลบอกกับพระองค์ไป ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ในวันนี้ เราขอประกาศ ว่าเราเป็นไท เป็นอิสระ จากความเจ็บปวด ความเสียใจ การถูกหักหลัง ถูกทรยศทั้งสิ้น เราเป็นอิสระ เรื่องราวในอดีต ไม่มีผลกับเราแล้ว เราขอประกาศ ความชื่นชมยินดี เราขอประกาศ การยกโทษทั้งสิ้น ที่เราได้ให้อภัยแล้ว ในนามของพระเยซู ขอพระเจ้า ขับไล่เสียงในหัว ที่ยังคงตอกย้ำ เสียงที่กล่าวโทษ เสียงที่บอกให้เราไม่ให้อภัย เรารู้ว่านั่น ไม่ใช่เสียงของพระเจ้า แต่เป็นเสียงของมาร เป็นเสียงของซาตาน เราอธิษฐานทูลขอ ในนามพระเยซู จงออกไป ในนามพระเยซู เราได้รับชัยชนะแล้ว ในนามพระเยซู เราถูกสร้างขึ้นใหม่แล้ว เราขอบพระคุณพระองค์ สำหรับการอภัย และหัวใจใหม่ ที่เราได้ยกโทษ ให้ทุกความเจ็บปวด และความผิดใดๆ ที่เขาเคยทำกับเรา อธิษฐาน สรรเสริญพระองค์ ในพระนามพระเยซู อาเมน แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ